บ่อยากว่าเป็นอาชีพพอ
ว่าง ว่างมือว่าโดน
ว่างมือบ่โดนหมายถึงว่าตึกบ่เป็น
หลัง หลังจากที่
ละว่างงานเนี่ย
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ
เรื่อง
เข้ามาทำการตึกแห
ได้หรือยังครับนี่
ได้ครับองศาได้ครับ
เออสาไหนจัดไป
แต่ว่าปลาให้มันได้เลยครับ
ค่ายค่ายว่าสิจังไหน
เอาเบิ่งนะครับ
โอ้ยหมานครับหมานดอกแรก
มัน ยายมันคือม้าดำลงน้ำนะครับ <laughs> กองงวกงวก
หมายถึงว่าสิโดนนั่นบ่
<laughs>
แต่ว่ามันก็สิเป็นแต่บ่คือเด้
ปลาอยู่ในสานี่ประมาณห้าตันนะครับรวมกันกันแล้ว
แต่ว่าได้อีหลีจักโต
<laughs> อยู่ที่คนตึกนะครับ
เอาเลยบ่
เอาเหือนนี้ไว้ก่อนเลย
เอาเลยบ่เอาเลยบ่
เอา
เอาเลยครับ
ลองไปเอาเลยครับ
จวดนะครับ ปึ๊บ
โอ้
ด้วย
ย
โอ้ยแตกโขบโขบอยู่ครับ
แจกครบ
ปลาซิว
ว้ายพอจับตีนมันไว้น้ำมันมันลุก
โอ้ยตายบ้านแหเอาบ้านอีหลี <laughs> บ้านถิ่ม
พอจับตีนแหไว้มา
ตายเลย
ลุกละบาด
เป็นยังไงล่ะวันนี้ เก็บทุกขั้นตอนนั่น
เอาต่อนะครับต่อครับว่าผล ผลการผลิตที่เป็นจังได
ไม่อยากใส่เบิ้งมาเป็นยังไงนั่น
อืม เมืองแต่แหกับแห้งละสี่วันแหววนะครับ
โอ้
อี
ใช่
จวดบ่
พวกมีหอดกุ้ง กุ้งหลายแห่งเด้อนี่
สอนกุ้งพี่ก่อย
โอ้ได้หอด ต่อใหม่
มึงนะครับที่มีปลายังขึ้นมาปั๊บโอ้
ต่อ โอ้
ฮะ
ให้ดุ กระดูก
ปลาดุกปลาดุกโอ้ยห่าวถึงปลาดุกเสียเว้ย เอาครับรอบแรกกับมันแล้วนะครับหาแนวมาใส่ก่อน
อ่าเดี๋ยวสิจับไปเบิ่งนี่
เงียงกับเงียง นั่งเลยก็
เรื่องของเงียง
หักควันเหลือหัวหักอันตราย
ได้แล้วครับ
เอาเลยครับ
เอาไว้รอด
ต่อไปนี้เป็นการ ทอดแหแบบบ่ได้ใส่น้ำมันนะครับ
ถอดได้ไหนเนาะบานไม่ใช่น้ำมัน ถอดสดๆเลยนี่
เออทอดสดๆเลยครับ มาวันนี้ดีซีทีวียังอายนะครับ
ยิงยางรถไล่มันออกยางรถใส่มัน
ออกซ่องไหนนี่ซ่องเม็กซ่องตะอูซ่อง น้ำ
อัน ออกสองละง่ำครับ กุดละง่อม
แล้วงม
น้ำง
เรื่องอุบล
สนับสนุนโดยพ่อคอรอครับ
โอ้ ว้ายว้าย
เว้ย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 
สั้นยางมันอยู่ในยางดึงยางวะ
ดึงยางขึ้น
แม่นแม่นปลาเนาะหันไอ้ดำดำ
มันเข่าให้มันออกมัน
แม่นปลาไอ้นั่นบ่ครับ
อยู่ในแผลอยู่ในแผล
ค่อยค่อยค่อยโอ้ เอาครับบานนี้แน่นอนอุ้ยค่อยค่อยคู่ใจเย็น
แผลแผล เดี๋ยว
ต้องหันที่จังปลาไอ้ไอ้ช็อกเกอร์
โอ้ยอย่าบาเถอะปลาเจ้าเกลือยังสีโดดเลย
เราแต่ปะคอ
อุ้ย โดดออกครับ ได้ทำเบิ่งรอบต่อไป
เสียงภาพ ภาพสดโดยพันธมิตร
มันแบบยางลงเลย แบบส่งยางลงอยู่
เอาเลย
เอาครับ
จัดการเท่านั้น
นี่คือการถอดแห แบบบ่ได้ใส่น้ำมันคือกับเฮ้อ
เห็นบ่นี่
อุ้ย
ว่าอยากเบ้าเห็นบ่
เอา
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ค่อยๆเอาจอมมันอย่าดึงอย่ายกตีน
มักไว้ก่อนมักไว้ก่อน
เอาจอมเลยค่อยๆหาจอมมัน เนี่ยเนี่ย
เห็นบ่ได้บ่
เอาจอมเอาจอมจับ
ค่อยๆค่อยๆ
จับจอมมัน จับจอมค่อยๆหดเอามือกำหดอะไรเขาว่าให้มันเซ็ตมา
เมืองนะครับผลงานที่เป็นจังได
ดึงนอนๆนี่เลยครับอย่าอย่าให้มันตั้งให้ตั้งมันสอก หดนอนๆ
ที่ได้บ่ครับที่เป็นอาหารเกาหลีบ่เฮาแปร
เลย
<laughs> แหเผา
เอ้ยสอง
ปลาต่างประเทศบ่
ซ็อกเกอร์
ปลาจีนครับ เอา นี่นะครับสนับสนุนโดยพ่อเขารอครับมื้อนี้ แม่นอีหลี ไปอีสกอีสก
นี่แหละตัวนี้ที่โดดขึ้นนี่
เออที่รถที่รถที่รถ
โอ้ยปลาตองตัวนี้
ฮะ
ปลาตอง
แม่นอยู่บ่ ไป
ไม่ใช่
ไปอีสกไปอีสกอุ่มเลย โอ้โห ห่อขึ้นปลาลูกหน่อยได้ดอกบัด
อ่ะมานะจัดการ
เอาละครับ มาอีกแล้วหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบ่ขายแถมฟรีพร้อม
อืม อืม
อ่ะหัวหน้าเนี่ย
อย่าลืมกด อย่าลืมกดแชร์และกดไลค์นะครับ
เคลียร์พื้นที่
มาพอใจดึกโทรศัพท์ทิม <laughs>
อันนี้ปลายังครับนี่
เออเนี่ยมันเนี่ยเขามาใส่
เอามาเบิ่งนะครับ
ปลายังครับนี่
อันนี้ว่าเป็นปลาจีนอยู่ครับ
มีเงียงในแนวนี่แม่นบ่
ที่ซุก ที่ซุกนี่ดำ
เนี่ยปลาจีนครับปลาจีน พอแล้วเนาะ
ไหว
อีกตัวหนึ่งบ่ โอ้ยมามาเห็ดอยู่ไก่น้ำแห้งเลยได้ครู เอาครับถ่ายให้เบิ่งไกลๆนี่แหละปลา
มันสิซัดมือได้นี่
ปลา
จับหัวมันกัน
เออกดลงเลย ปลาต่างประเทศได้ครับนี่พี่น้อง
ประเทศได้ก็บ่ฮู้
มาจากจีนครับ
อืม
ประเทศที่เฮ็ดอันอาวุธสู้กับสหรัฐอยู่ในตอนนี้นะครับโอ้ยไปเกี่ยวยังกับการเมืองเนาะบัด
จกเหงือกมันเลย <coughs> จกออก
<laughs> เกี่ยวยังกับการการต่างประเทศเขาเนาะ
เหงือกมัน
เอาเบิ่งนะครับเป็นปลาจีนตัวแม่นะครับนี่ นี่ครับ ลักษณะปลาจีนตัวแม่
แต่ปลาจีนบุรีเป็นตัวแน่เลย
<laughs> ปลาจีนบุรีสิเป็นเป็นตัวอีกแนวหนึ่งครับ
ปลาอุบลบ่ดี
อ่าครับผมไม่หน้าตาดีซื้อหากินกับมันพร้อมพี่น้อง อืม หลากหลาย ต่อเนื่องไปการทำมาหาอยากหากินของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ พอเขารอ
เห็นปลาไหม นี่ปลานี่ตัวใหญ่เลยนี่ ตัวใหญ่เลยระวังน้ำระวังน้ำด้วย
เมืองการทำมาหากินครับลูกเมียบ่ท่านได้มีเด้อนี่
เรียก
พ่อเขารอของเฮาปั๊บนั่น
บ่ได้ก็ไปเมื่อ
สถิติครับตึกสองเถื่อปล่อยไปตัวหนึ่ง พอเขารอของเรานะครับ รู้สึกว่าตึกตึกอยู่
โอ้ย
อืม
มันมันลงน้ำไปเลย
นี่ครับสูตรเครื่องทอน
เครื่องอีหลี
ผลปรากฏว่าปลาดุกครับ วันนั้นเห็นอยู่
เป็นจังได
สีเนี่ยอยู่วัดตัวอยู่เนี่ย
คือบ่
ที่เป็นสีลงอยู่
โอ้
มันอยู่ในระยางเหรอนะอยู่รถเนาะ
ไปหาวยางไหมวะ
ไม่คิดได้อยู่เลย
ฮึฮึ
อายุค่าครับ
ปลาตอ
โอ้ยมาแล้วนะครับปลายูค่ะ
อายุค่า
ปลาตอ
ปลาไผ่
อืมปลาไป
มันมันอยู่ในน้ำเผ็ด ยางบุญ
เอาว่าแต่ตาหนึ่ง มาคนละตาบ่ได้เมื่อนี้
เมื่อไรเมื่อนี้อยู่
จบ
ไอ้ขึ้นเช้า มันอยู่น้ำยางอยู่ที่ส่วนอยู่เพราะว่านี้มันตื่น
ครับ เป็นแนวไหนล่ะโครงการตึกปลาอย่างหมูนี่เป็นจั่งซั้นตัว
บ่ได้นี้แล้วนี่
เปิดฉากอีก
มันมีอันเองก่อน
หนึ่ง YouTube อย่าลืมกดไลค์และก็แชร์ด้วยครับ การทำมาหาอยากหากินของคนอีสานมาเท่าปั๊บนั่น
แต่ขึ้นมาอยู่ผีมือแห้งเลย ยังว่าเสนอตายอีนี้
โอ้
อุ้ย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 มีมี
ค่อยๆค่อยๆ โอ้ย มันเป็นจากไหนนอมื้อนี้นอ
มันก็ขึ้นมาถึงโอ้หมาที่ปกติแล้วหมา
เอาครับโอ้ยค่อยๆค่อยๆครับสองสามตัว โอ้ย
โอ้ยนึกใช้กับมันตัว
คนหน้าตาดี
หมุนเข่าหมุนเข่า
นี้
พูดอ่ะ
โอ้
ปาด
นึกใช้กับมันเลย
พี่น้อง
เอาละครับ ปลานิ่นล้วนๆเลยแองปลานิ่น
ล้วน
แน่นอนหลายครับพี่น้อง
พ่อเขาหล่อเสียหัวเลยครับมือ เด็กปลาดุกกับไฟ
อ่าต่อให้อีกเรื่องตา
เด็กปลาดุกกับไฟปลาดุก
โอ้บัดสิได้บินมาคือนกเจ้าครับบัดสิบ่ได้นี่ก็บินหนีคือนกเจ้าคือกัน
โอ้ได้กับไฟถึงมือ
ภาคหลายนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมนั่งลบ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  เสียพอน อืม บอกมันเปลี่ยนแทนละเอาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่บ่แม่นการเล่นไพ่หรือว่าเล่นไฮโลนะครับนี่เป็นการตึกแห
ถอดถอดบ่มีน้ำมัน
อืมบ้านเฮา โครงการชีววิถี ของชาวบ้านชาวไร่ชาวนานี่แหละมันต้องมีกัน
อ๋อพี่ว่าถึงจะไป
วิถีชีวิตแบบธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบธรรมดานี่แหละ บอกปานิท่านกล่อมแต่นอกบ้าน
คนผ่านไม่ทัน ความ
สีขั้นโซ่ครับหรือสีขั้นยัง
สีคันโซ่
สีคันโซ
อันอันอันนั้นสีคันโซ่อันนี้ขั้นได้โมโห
สีคันไล่
หาขั้นหลัง
คักหลาย แล้วเบิ่งพ่อเขารอนะครับรอบแก่มือ
เขียนหนึ่งแง้มไปแล้วนี่
ที่ออกมาเป็นแนวใด
ปลาตื่นตื่นปลา
ความสุขที่แท้จริงเนี่ยบ่ได้ไปในเมืองในนาบ่ได้ไปห้างสวยหรูดอกครับ มาอยู่นี่ละ
หน้าไปอยู่ที่เมืองไม่ได้ไป
น้องสาบ้านเฮา โควิดก็บ่มีนะครับมีแต่โคคิดถ้ายามมันบ่ได้กินหญ้ากินเฟือง
ว่าว่าเวียดนาม
<laughs> เมื่อพ่อเขารอเพิ่นสิแก้มือครับ
ไปล่างตา เดี๋ยว
ปลาซิวจงมาร่วมกันนะครับที่ตึกเอาบาทเดียวโหลดว่าซั่น
มีฟังท่องงอปลาอยู่
อย่างมือลงน้ำเลยกันเมื่อสักปีนี้ เลย
บ่อนี่ก็ประมาณเนื้อที่เกือบสองงานนะครับ แต่ว่ามีน้ำแท้ๆอยู่อเจาะนี่แหละครับ โอ้ยอุ้ยเข้าแล้วกลางกลาง
ลม ลมหรือมัน
กลางแหกลางแหห่วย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 
ไปรถจ้ะ แม่ก็ดึงมาขึ้นแล้วนี่
แบบคักแหละครับพี่น้อง
ไปล้างตาครับ
ที่เป็นจังได
นี่เขาเอิ้นไปล้างตา แก่มือ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ไปบ่ธรรมดาเด้อ
เนาะ
นี่แหละครับ
โอ้ยคุณน่ะ
โอ้
จมมนต์ก่อนให้จมมนต์จักบาทก่อน
โอ้โห
ใจเย็นครับใจเย็นรอบนี้วัดที่ได้
มันพอได้ธรรมดา
จมมนต์จักบาทก่อน
มา
นี่ล่ะครับเพิ่นว่า
มา เอาไป
เดี๋ยวให้จมสังทองจักบาทก่อน
เอา
บัดที่ได้บินมาคือนกเจ้า
เอาของมาใส่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าให้จมสังทองจบก่อน
เอาของมาใส่นี่
ไปซื้อของ
เออไปไป
เอาเอา
แม่น
ไอ้กุญแจรถไถผมให้เก่งเลยเนาะ
ให้แล้ว
ตีเบิ่งพระสังก่อนพระสังเสียวปาน
เอานะครับ
เบิ่งก่อนเบิ่งมาถังก่อน
หนึ่งในรอบศตวรรษที่ที่ได้ยักตัวครับ
ปล่อยถิ่ม ถังซ้ำจังบ่
ปล่อยอย่างเดียวได้เดียวนี่
เป็น เป็นการทอดแหนะครับแบบบ่ได้ใส่น้ำมัน
ปล่อยอย่างเดียวได้เดียวนี่ ได้มาปล่อยอย่างเดียว
โดยพ่อเขารอเจมครับ
หวาน
อุ้ย
ปลาดิโถ
อุ้ยอุ้ย
เอาพัน
ห่อห่อเอา
พันพันพัน
อุ้ย
นี่โดนคุบเนี่ย
ไปซอยกันไปซอยกันพ่อพี่พี่น้องบ้านเฮานะครับ
ยาวปลาไข่เพิ่นเด้อ
อืม
ไป
ปลาดิโถ
ได้อีกแล้วครับปลาต่างประเทศหนึ่งตัว
มือกล่องนี่ไก่นะครับ
โอ้ครับครับ
โอ้ยซ่องไหนนี่นั่งอยู่กับตีนผมบ่จ้างเด้อนี่
เอ็น ที วี ครับร่วมกันเขา
งงที่
ออกแค่เดียวครับซ่องตาอู
ซ่องตะอูซ่องเมฆขึ้นแล้วว่า
ใส่ถอดสดครับ
เดี๋ยวไปหาแนวนี่ก็ได้
อันนี้ครับเทิงรอเทิงหากินมันมาสั่น เอาเบิ่งท่านผู้ชมครับ โอ้ย นี่ล่ะเพิ่นว่าปัจจุบันบินมาคือนกเจ้าครับ
อย่าออกมาครับอย่าฝ่าว่า <laughs> บัดที่ออกออกไปคือนกเจ้าดิ
อุ้ย ใจผ่าได้ยีซกยีซกได้นี่
เป็นปลาอย่างนั้นตัวใหญ่อ่ะนี่
อุ้ยยีซกคือนวลจันทร์ฮู้
จกเหนือบ่ได้ยิน
กูตี อุ้ย เอาละครับ
อุ้ยเหงือกนี่มาแข็งใช่ปะ
อุ้ย นี่แหละครับยีซก
โอ้ครับเอาขึ้นเบิ่งในเบิ่งครับส้ม
โอ้ยครับ นี่ครับอันนี้โมไม่นกเลยครับนี่
พิจารณาครับ สีปล่อยหรือเสียวไว้ครับ
แล้วแต่ครับแล้วแต่
พอมันจกเหงือกมาแล้วเอาคืนไว้เลยครับ
เอ้อ เบิ่งยังไงบ่ตัวผู้ตัวไม่เอาลองจับเบิ่ง
อันนี้อู้อันนี้ตัวแม่ครับไปไปขึ้นไปเครื่องเลย
ฮะ เอาแนวไหนครับ
เอาขึ้นไปเครื่องเลยครับ
เอาครับ
มันจกอ่ะเดี๋ยวผมเอาอีกก็ได้